อ้าวเสร็จแล้วนะคะ ผัดไก่ใส่เหล้าเชี่ยงชุน แล้วก็ เห็ดหูหนู สดเอ่อ เห็ดหอมสดนะคะ อ่าขอบคุณค่ะ เดี๋ยวไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ช่องยานากับตาสอนนะคะ วันนี้นาจะมาผัดไก่ อันนี้ไก่นาอบ คือนาหมักแล้วนะคะ นาหมักใส่เหล้า แล้วก็ <coughs> มีอะไร มีเกลือ น้ำตาล รสดีนะคะ ส่วนเหล้านะก็จะเป็นเหล้าเชี่ยงชุน อ่า มาดูส่วนผสมกัน มีกระเทียมบุก แล้วก็ ขิงนะคะ อันนี้จะเป็นหอมหัวใหญ่ แล้วก็ต้นหอม อันนี้จะเป็นไอ้ต้งกู้ซันซินต้งกู้คือ อ่าเห็ดหอมสด อันนี้ก็เห็ดหูหนูสดนะคะ ส่วนผสมก็จะมีน้ำมันหอย แล้วก็ซีอิ๊ว น้ำตาล รสดีนะคะ จะนาจะมาผัด ผัดไก่นะคะ เดี๋ยวตามไปดูเลยจ้า นาเอาส่วนผสมทุกอย่างลงไปในหม้อคั่วให้แห้งก่อนนะคะ แล้วก็เอาน้ำมันใส่เลย แล้วทีนี้ก็คั่วให้หอมนะคะ คั่วให้หอมก่อน อ่าได้ที่แล้วนะคะ นาเอาไก่ใส่เลย ไก่นี่หมักหมักเหล้านะคะเหล้าเชี่ยงชุน คั่วให้เขาเหลืองๆเลย เมื่อกี้นาเทน้ำใส่ไปหน่อยหนึ่งนะคะ อ่า แล้วทีนี้ก็เอาเห็ดลงไปเลย ค่ะ เติมน้ำไปนิดนึงนะคะ อบเขาไว้สักหน่อย ตอนนี้ยังไม่ได้ใส่เครื่องนะคะ เพราะว่าไก่ก็หมักไว้แล้ว เดี๋ยวสักพักค่อยเอาเครื่องใส่ ก็มีน้ำมันหอย มีน้ำตาล มีรสดี แต่ตอนนี้เรายังไม่ใส่นะคะ เราเคี่ยวเขาสักพักหนึ่งก่อน เนาะ ปิดฝาก่อนนะ ทีนี้เรามาทำน้ำ น้ำซีอิ๊วเนาะ น้ำจับที่จะไป ลงหม้อนะคะ นาใส่น้ำตาล เอ่อ แล้วก็โฮยาว น้ำตาลน้ำมันหอย แล้วก็รสดีนิดนึง แล้วก็ซีอิ๊วนะคะ เอ่อ เราคนให้เข้ากัน แล้วก็เติมน้ำอีกนิดนึงก็ได้ละ แล้วเราทีนี้เราก็จะไปราดที่เรามันของไว้นะ เติมน้ำไปนิดนึงพอ พอให้ส่วนผสมทุกอย่างละลาย ดูก่อนว่าถ้าน้ำในหม้อเยอะ เราก็จะใส่เป็นแป้ง เอ่อ เขาเรียกอะไรอะ แป้งข้าวโพด แต่ถ้าน้ำเขาน้อยก็จะไม่ต้องใส่ เพราะที่นี่ส่วนมากเขาจะกินไม่มีน้ำนะ ไม่เหมือนบ้านเรา บ้านเรานี่จะแกงอะไรก็ใส่น้ำเยอะ แต่ที่นี่อ่ะเขาจะใส่เป็นขลุกขลิกขลุกขลิกนะคะ จ้า เดี๋ยวมาดูกันค่ะ อืม เปิดฝาแล้วนะคะ ถ้าไก่สุกดีก็เอาน้ำซอสที่นาทำไว้เมื่อกี้น่ะ น้ำซีเหยาซีอิ๊วน่ะ เอามาเทลงเลย ให้ไก่สุกก่อน เพราะไก่นี่แช่เหล้าไว้ จ้า ไก่สุกดีแล้วนะคะ ชิมรสเมื่อกี้ก็ยังจืดอยู่ ยังไม่ได้รสชาติเท่าไหร่ นั้นเราก็เลยเอาน้ำนี่เทใส่ไปเลยนะคะ น้ำซอสที่ทำไว้เมื่อกี้เนาะ ดูน้ำก่อนเนี่ย ถ้าน้ำเยอะเราก็ เอาแป้งข้าวโพดผสม เอาสักช้อนหนึ่งผสมน้ำแล้วก็เทลงไป เขาก็จะเป็น อ่า น้ำ น้ำจับเหนียวเหนียวเนาะ เป็นน้ำซีอิ๊วเหนียวเหนียว แต่ถ้าน้ำเขาน้อยอยู่แล้วไม่ต้องใส่ นะคะ จ้าก็ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆ ช่วยกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้กับน้องนาด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ อย่าลืมช่อง Yana Tason นะคะ ใส่อันนี้ลงไปก็เสร็จแล้ว ขอบคุณค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ อ่า เสร็จแล้วนะคะ ผัดไก่ใส่เหล้าเชี่ยงชุน แล้วก็ เห็ดหูหนู สด เอ่อ เห็ดหอมสดนะคะ อ่า ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ